สวัสดีค่ะ ครัวครูทิพย์วันนี้จะขอนำเสนอเมนูเซ้งจี้ทอดกระเทียมพริกไทย ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ เซ้งจี้สองชิ้นค่ะ น้ำเปล่าผสมเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เกลือละลายในน้ำนะคะ จากนั้นให้นำเซ้งจี้มาแช่ในน้ำประมาณเจ็ดนาทีค่ะ กระเทียมจีนเจ็ดกลีบค่ะ นำมาบุบและหั่นให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนนี้เราจะเตรียมไว้สำหรับเจียวเพื่อโรยหน้านะคะ และกระเทียมจีนเจ็ดกลีบเช่นกันค่ะ ส่วนนี้เราจะเตรียมไว้สำหรับทำสามเกลอนะคะ พริกไทยเม็ดหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผักชีเราใช้รากนะคะ จากนั้นเรานำกระเทียมพริกไทยและรากผักชีมาโขลกรวมกันนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าสามเกลอค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันพืชสำหรับทอดสองช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อแช่เซ้งจี้ได้เจ็ดนาทีแล้ว เรามาผ่าครึ่งนะคะ จากนั้นใช้มีดผ่าพังผืดที่เป็นสีขาวออกให้หมดนะคะ ส่วนนี้ถ้าผ่าออกไม่หมดจะทำให้มีกลิ่นนะคะ เมื่อผ่าเอาพังผืดออกแล้ว ให้แช่น้ำไว้อีกครั้งนะคะ เพื่อล้างสิ่งสกปรก และเลือดที่ติดมากับเซ้งจี้ออกให้หมดค่ะ ล้างหลายๆน้ำจนกระทั่งน้ำใสนะคะ จากนั้นนำเซ้งจี้มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วนำเซ้งจี้ไปลวกค่ะ ไม่ต้องลวกนานนะคะ แค่ให้เซ้งจี้เซ็ตตัวก็พอค่ะ จากนั้นเรามาแช่ในน้ำเย็นนะคะ เมื่อเย็นได้ที่แล้วให้ตักมาพักไว้นะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทอดกระเทียมสำหรับโรยหน้านะคะ เทน้ำมันลงในกระทะที่ร้อนนะคะ โดยใช้ไฟระดับกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นำกระเทียมลงไปเจียวได้เลยค่ะ คนตลอดเวลานะคะ เพื่อไม่ให้กระเทียมเราไหม้ค่ะ เมื่อกระเทียมเราหอมเหลืองได้ที่แล้ว ตักออกมาพักไว้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเตรียมสามเกลอลงไปทอดลงในน้ำมันนะคะ เมื่อหอมได้ที่แล้ว นำเซ้งจี้ที่เราเตรียมไว้ ลงไปทอดคลุกเคล้าให้ทั่วกันค่ะ ทอดต่อไปจนกระทั่งเซ้งจี้ของเราส่งกลิ่นหอมน่ารับประทาน จากนั้นเติมซีอิ๊วขาวลงไป ซอสปรุงรส ตามด้วยน้ำตาลทราย ซอสหอย เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้ว ส่งกลิ่นหอมชวนรับประทาน เรามาเตรียมเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะคะ จากนั้นโรยด้วยหอมเจียว ตกแต่งด้วยผักชีและแตงกวาอีกสักเล็กน้อย เพียงแค่นี้เซ้งจี้ทอดกระเทียมพริกไทยของเราก็ส่งกลิ่นหอมชวนรับประทาน ทานกับน้ำพริกน้ำปลา รับรองจะติดใจค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ